ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ไม่ได้อัพนานมาก มากถึงมากที่สุดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้อยู่หาดบางแสนพัทยาก็ไม่ได้มานานแล้ว มั้งวันไหลเขามากันเราก็ไม่ได้มา แต่ว่านี่หมดวันไหลแล้วเราก็มาเที่ยวหรือเปล่า <laughs> นี่มากับคนนี้แป๊บหนึ่งหมุนกล้องก่อนแป๊บ นี่เห็นไหม มากับป๊ามากับมาแล้วก็มากับน้อง ตอนนี้อากาศดีมากตอนนี้6 โมงเย็นแล้วก็หุบลม ก็ อากาศก็ดีเนาะ แดดก็ไม่ค่อยแรงก็ฟินดีชิลดี ดีเหลือเกิน ป้า ฮัลโหลบ๊ายบาย นอนี่คนนี้นี่คนนี้นี่ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย แม่บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไล่แล้ว
วันนี้เป็นไงบ้าง หนุก กินวันนี้นางมากินอย่างเดียว หลอกเล่นกินปู กิโลนึงอะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเอาไอ้นี่มาช่วยกินเอาไอ้นี่มาช่วยกิน
มาช่วย
พาป้ามานวด กลับหมุนกล้องกลับมาหา <laughs> หมุนกล้องเล่นเป็นว่าเล่นเลยจ้าก็นะนานๆมาเที่ยวที ฮะ
มันก็น่ารักหลุด
เชื่อกล้องหลุดทีนี่ฮาเลย อ้วนปะ อ้วนสักค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าสงกรานต์ใครไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้นะแต่นี้ไม่ได้เที่ยวค่ะอยู่บ้าน
น้ำเย็น
ก็ ชิวๆ
เนี่ยสาดน้ำได้เลยเย็นเย็น
วิว ปัดผมได้เหอะมันยาวอ่ะ แม่พามาแค่แอบอยู่เที่ยวตอนแรกพี่อุ้มโทรมาแล้วบอกว่าอะไรนะแม่อยู่ข้างนอกแม่อยู่ข้างนอก กินอิ่มอ่ะเนี่ยมันหมดเหลือแค่เนี้ย เฮ้ยแต่อากาศมันดีนะไม่รู้อ่ะเนี่ยอากาศดีดี เนี่ยไม่ค่อยมีแดดละ ฮะ ถ่ายรูปทำไมอ่ะเขาถ่ายวิดีโออยู่
แต่เป็นวิดีโอ
อยากถ่ายรูปค่ะ
ไอ้นั่นมันคืออะไร ไอ้นั่น
iPad อ๋อสวยอ่ะ
เนี่ยไอ้
อืม
จุดหนึ่งขนาด
ก็แบบว่ามันฟินอะ อยากจะแบบว่านอนพักด้วยซ้ำ แต่ก็มาอัพเล่นๆแหละมันไม่มีอะไรทำเลยเปล่า
ดีนะของซัมซุงอะดี
ก็เดี๋ยวไปละ
แอปเปิลนะ
บ๊ายบาย
ของซัมซุงก็ดี Android
คิดถึงพระปลาเราเล่น ดูหน้าสดติดเลยนะจ๊ะ ของเพิ่งหมด
ไอ้พวก Apple น่ะใช้อะเวลาซ่อมทีอะ
ซีเรียส ส่งหมดวันนี้โคตรเซ็งเลย เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวของก็เข้าแล้ว รอนิดหน่อยไปเอาบ้านสรุปก็หมด เมื่อกี้โทรไปถามในสักพักก็หมด หมด มันหมดอะส่งปุ๊บหมด เดี๋ยวไงเดี๋ยวบอกบ๊ายบายของมาใหม่เดี๋ยวบอกอีก ใครอยากได้อะไรบอก เดี๋ยวซื้อบ๊ายบาย
แอปเปิลแพง
เอ้ยเดี๋ยวนี่
แพงซ่อมอะแพงเวลาซ่อมอะ
อ่ะ บ๊ายบาย
เราไม่ที่ไม่ซ่อมมันเครื่องเท่าไหร่
แม่ บ๊ายบาย เนี่ยคนสวยเขา
ไป
กูไม่ได้บอกมึงให้มึงบ๊ายบายส้นตีนบ๊ายบาย บ๊ายบายยิ้มเลยยิ้ม ราคาแวนขายนางรักแวนบอกแล้วนะ7,000หักทีเหลือ7 บาทอะเชื่อดิ
โอ้คุ้มเลยอ่ะ
เออโคตรคุ้มเลยอะบอกไม่เคยฟัง